สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการใช้แอปพลิเคชัน Band กันนะครับ โดยที่ Band นะครับเป็นแอปพลิเคชันที่แยกออกมาจาก ไลน์ นะครับ ออกมาพัฒนาเป็นแอปพลิเคชันสำหรับองค์กรและหน่วยงานนะครับ อตอนนี้ก็มีประมาณ สิบสอง ล้านคนนะครับที่ใช้แอปพลิเคชันนี้อยู่นะครับ ในการติดตั้งนะครับ ในกรณีที่เป็น Android นะครับให้ไปที่ Play Store นะครับ แล้ว ในกรณีที่เป็น iOS ก็ให้ไปที่ App Store นะครับ เข้าไปที่ Play Store นะครับ จากนั้นค้นหาคำว่า Band B A N D นะครับ จะพบ Band ตัวนี้นะครับ ให้ทำการ install ซะนะครับ กดยอมรับ รอจนการติดตั้งเสร็จสิ้นนะครับ ครับ เมื่อติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ให้เรากลับออกไปด้านนอกนะครับ ก็จะพบกับแอปพลิเคชัน Band ครับ คลิกที่แอปพลิเคชัน ให้ทำการ sign up ในกรณีที่เรายังไม่มี Account มาก่อนนะครับ หรือทำการ sign in ในกรณีที่ได้ทำการลงทะเบียนไว้แล้ว ตอนนี้ผมจะเลือกลงทะเบียนใหม่นะครับ ผมกด sign up ในการลงทะเบียนจะลงทะเบียนได้ สาม แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกก็คือใช้โทรศัพท์มือถือในการลงทะเบียนนะครับ ก็จะต้องใช้หมายเลขโทรศัพท์ของเรา อันที่สองคือใช้ Facebook นะครับในการลงทะเบียน เราต้องติดตั้ง Facebook แล้วก็ล็อกอินเข้า Facebook ไว้ก่อนนะครับ อีกอันนึงก็คือล็อกอินโดยใช้อีเมลนะครับ ผมจะทำการลงทะเบียนโดยใช้อีเมล กรอกอีเมลที่เราใช้นะครับ ในกรณีนี้ผมจะใช้อีเมลของโรงเรียนนะครับ จากนั้นให้ทำการตั้งชื่อ ครับ ในกรณีที่ในการตั้งชื่อนะครับ อาจจะใช้เป็นชื่อจริงนามสกุลจริงนะครับ เพื่อง่ายในการค้นหานะครับ จากนั้นกดยอมรับ ตั้งรหัสผ่านนะครับ โดยที่รหัสผ่านเนี่ยจะต้องมีอย่างน้อย หก ตัวอักษรนะครับ เราจะต้องรวมกับตัวอักษรกับตัวเลขด้วยแล้วนะครับ หรือถ้ามีอักขระได้ก็จะดีนะครับ password เนี่ยควรจะเป็นอะไรที่จดจำได้ง่ายนะครับ แต่ให้ยากต่อการคาดเดานะครับ ครับ จากนั้น Band จะทำการส่ง รหัส การลงทะเบียนของเราเนี่ยไปที่อีเมลที่เราได้ลงทะเบียนไว้นะครับ ในที่นี้ก็คือ Band จะส่ง รหัสไปที่ instructor at s g dot a c dot t h นะครับ ตอนนี้ผมได้อีเมลแล้วนะครับ ให้ทำการเปิดอีเมลขึ้นมา ภายในอีเมลนะครับ จะเห็นว่าจะมี ยู อาร์ แอล ยาวๆ ตรงนี้นะครับ ให้เราทำการคลิกที่ ยู อาร์ แอล นี้นะครับ เพื่อเป็นการยืนยันว่าอีเมลของเรามีอยู่จริง เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นกดโอเค ต่อไปให้เราทำการ ล็อกอินเข้าระบบนะครับ ผมทำการ sign in เข้าไป โดยใช้เป็นอีเมล ให้กรอกอีเมลที่เราได้ลงทะเบียนไว้เมื่อสักครู่ กรอกรหัสผ่านที่เราได้ลงทะเบียนไว้นะครับ ในขั้นตอนต่อไปนะครับ Band จะให้เราทำการเลือกรูปของเราเองนะครับ แล้วก็ให้ใส่รายละเอียดข้อมูลเกี่ยวกับตัวเรานะครับ ตอนนี้ผมจะทำการ ถ่ายรูปแล้วกันนะครับ ในกรณีที่มีรูปอยู่แล้วนะครับ เราก็สามารถ เลือก select photo นะครับ แต่ตอนนี้ผมทำการถ่ายรูปแล้วกันนะครับ ผมจะลองถ่ายเป็นอันนี้ เพื่อใช้เป็น display ของผมนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับ จริงๆแล้วอาจจะต้องใช้รูปภาพของตัวเองนะครับ จากนั้นใส่วันเดือนปีเกิดลงไป เลือกเพศนะครับ จากนั้นใส่โทรศัพท์มือถือของเรานะครับ แล้วก็กดดัน รอจนมี เอส เอ็ม เอส ส่งมาให้เรานะครับ มาแล้วนะครับ จากนั้นกดโอเค ครับ เพียงเท่านี้เราก็ทำการ ล็อกอินนะครับ สามารถล็อกอินเข้าสู่ระบบได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ